วันนี้มาดู สาม เทคนิคแต่งหน้าแก้ปัญหาลดอายุให้สวยตึงยกกระชับขึ้นในพริบตากันนะคะ สำหรับปัญหาสาวๆวัย สี่สิบ บวกขึ้นไปแล้วที่ส่วนใหญ่มักจะเจอกันด้วยของ สาม สิ่งนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ สำหรับเทคนิคแต่งหน้าที่ช่างแต่งหน้าส่วนใหญ่ใช้ในการแต่งหน้าแก้ปัญหาให้กับสาวที่เริ่มมีอายุมากแล้วนะคะ ที่เจอกับปัญหาเรื่องหางคิ้วตกหนังตาตก ร่องใต้ตาลึก ร่องแก้มลึก แล้วก็มีมุมปากที่ตกลงมานะคะ สำหรับของชิ้นแรกที่แก้ปัญหาหนังตาตกนะคะ ก็คือสติ๊กเกอร์ติดตาสองชั้น ซึ่งมีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็สามารถติดก่อนหรือหลังแต่งตาก็ได้ค่ะ วิธีติดก็ติดให้สูงกว่าชั้นรอยพับตานิดนึงค่ะ ซึ่งเมื่อเราติดออกมาแล้วนะคะ หนังตาของเราก็จะยกขึ้นแบบนี้นะคะ ของชิ้นที่สองนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องหางคิ้วตก หนังตาตกนะคะ ก็คือตัวเทปดึงหางตาหางคิ้วอันนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะว่าทำอย่างไรค่ะ ของชิ้นที่สามนะคะ ที่ช่างแต่งหน้าใช้ในการแก้ปัญหาก็คือตัวคอนซีลเลอร์ค่ะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ที่เลือกใช้นะคะ ก็ควรที่จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่มีเนื้อขาวกว่าสีผิวเราสักประมาณหนึ่งเฉดนะคะ โดยลงไปบริเวณที่เราต้องการแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางตา ใต้ตา หน้าผาก ร่องแก้ม หรือว่ามุมปาก หรือว่าคางนะคะ เมื่อลงตามตำแหน่งที่ต้องการแก้ปัญหาแล้วก็ค่อยๆใช้ฟองน้ำนะคะ หรือว่านิ้วมือในการเกลี่ย blend คอนซีลเลอร์ทั้งหมดให้กลืนไปกับผิวเรานะคะ มาลองสังเกตหน้าฝั่งที่ได้รับการแก้ไขแล้วกับฝั่งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหานะคะ และเมื่อเราได้ใช้ของทั้งสามสิ่งนี้นะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ มาดูฝั่งที่เรายังไม่ได้แก้ไขงานนะคะ แล้วก็ฝั่งที่แก้ไขงานแล้วนะคะ ก็จะดูเด็กขึ้นแล้วก็หน้ายกกระชับขึ้นเลยนะคะ สังเกตดูนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของทั้งสองข้างค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ